สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์จะพามาทำความรู้จักกับสถานตรวจสภาพรถเอกชนกันนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสถานตรวจสภาพรถเอกชนคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไรค่ะ สถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือที่เรียกติดปากกันว่าตรอ ก่อนที่เราจะนำรถมาต่อภาษีประจำปีได้นั้น รถยนต์ที่ใช้งานเกิน 7 ปี และรถจักรยานยนต์ที่ใช้งานเกิน 5 ปี จะต้องผ่านการตรวจสภาพรถก่อนค่ะ และการเลือกตรอ ก็ต้องเลือกที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้นค่ะ โดยการตรวจสภาพรถเป็นการตรวจเพื่อรับรองยานพาหนะที่เราใช้อยู่นั้นมีความปลอดภัย พร้อมใช้งาน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ค่ะ
สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีสถานตรวจสภาพรถเอกชนที่ไหนบ้าง มาดูกันค่ะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์มีทั้งหมด 7 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.ม้ากลการ 2. ตรอ.ห้างหุ้นส่วนจำกัดเกียรติพิทักษ์ 3. ตรอ.อุตรดิตถ์วิศวกรรมตรวจสภาพรถ 4. ตรอ.สิทธิพงศ์ 5. ตรอ.ประธานยานยนต์ 6. ตรอ.ครูอุ๋ยผาจุกเซอร์วิส 7. ตรอ. ME 2022 อำเภอลับแล มีทั้งหมด 8 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.ศักดิ์การช่าง 2. ตรอ.ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบูรณ์โยธา สาขาทุ่งยั้ง 3. ตรอ.โลประเสริฐ 4. ตรอ.อุตรดิตถ์ 1 5. ตรอ.พระแท่น 6. ตรอ.ห้างหุ้นส่วนจำกัด MN Auto 7. ตรอ.พระแท่น 2 และ 8 ตรอ.ภาคการันตี อำเภอท่าปา มีทั้งหมด 2 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.ท่าปาตรวจสภาพ 2. ตรอ.เคมีมอเตอร์ อำเภอตรอน มี 2 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.ห้างหุ้นส่วนจำกัดวังแก้ว 2000 และ 2. ตรอ.ทีพียานยนต์ อำเภอทองแสนขัน มี 1 แห่ง คือ ตรอ.เสน่ห์การช่าง อำเภอพิชัย มีทั้งหมด 3 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.ราชันกุลการ 1 2. ตรอ.ห้างหุ้นส่วนจำกัดชัชวาลยานยนต์ และ 3. ตรอ.พญาแมน อำเภอน้ำปาด มีทั้งหมด 2 แห่งดังต่อไปนี้ 1. ตรอ.สหเซ็นเตอร์เซอร์วิส และ 2. ตรอ.น้ำปาดยนตการ อำเภอฟากท่า มี 1 แห่ง ได้แก่ ตรอ.ประยูรการช่าง และอำเภอสุดท้ายได้แก่อำเภอบ้านโคก มี 1 แห่งได้แก่ ตรอ.ทวีโชค สำหรับท่านใดที่สะดวกที่ไหนก็สามารถไปดำเนินการตรวจสภาพรถณสถานตรวจสภาพรถเอกชนที่ใกล้บ้านของท่านได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไปไม่ถูกก็สามารถสแกน QR Code และไปตาม Google Map ที่เราปักหมุดไว้ให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ